Best day ever. Oh, tell me the camera's got that.
ฉันไม่สนใจว่าใครเป็นคนฆ่าตราบใดที่ฉันได้เฝ้ามองการเสียชีวิต
สายลมจะนำชัยชนะมาสู่เรา
คิดว่าชุดนี้จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นงั้นเหรอ มันนำมาแต่ความตายเท่านั้นล่ะ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
ไปตรงนั้นกันเถอะ
เยี่ยม
ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของฉันโอกาสครั้งที่สองนั้นหาได้ยาก
กำลังยิงต่อสู้
ฉันถูกยิง
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้
กำลัง reload
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
พบเป้าหมายทดลองที่นี่ กำลังยิงกำลังถูกยิงใส่ กำลัง reload
กำลัง reload
ขว้าง Arc Star ไปแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลัง reload
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลัง
พบศัตรูกำลัง
มีคนยิงมาที่ฉัน
พบเป้าหมายที่นี่
กำลัง reload อยู่ในการต่อสู้ ฉันได้รับ damage กำลัง reload กำลังรี
เจอศัตรูกำลังยิงต่อสู้
พบศัตรู
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้เหลือศัตรูรายเดียว
มาทดลองเสียชีวิตแล้ว
ฉันจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะ กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังถูกโจมตี
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังยิงต่อสู้
กำลังขว้าง Arc Star
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เจอศัตรู พบสัตว์ไปทางนี้กันเถอะ
วง safe zone ถัดไปอยู่
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ ทำได้ดีมากน็อกแล้วกำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว
วง safe zone ถัดไปอยู่ห่างจากที่นี่ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
กำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมดฉันชาร์จเกราะอยู่ กำลังพุ่งไป
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกลจากที่นี่ชัยชนะคงอยู่นะกำลังถูกยิงใส่ พบเป้าหมายทดลองตรงนี้
ฉันถูกน็อก ให้ตายเถอะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลัง reload กำลังถูกยิงใส่ กำลังยิงต่อสู้
กำลังขว้าง Arc Star
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมาศัตรูกำลังยิงต่อสู้
ฉันสังหารศัตรูไปหนึ่งรายมีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
พวกนั้นน็อกฉันแล้ว
กำลังพุ่งไป กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า ยังเหลือทีมอีกครึ่งงั้นเหรอ ยังมีหนูสกปรกอยู่ทั่วไปหมด กำลังพุ่งไป กำลัง
ฉันกลับมาล่าแล้ว
ประสบการณ์ที่เปิดโลก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไปทางนี้กันเถอะ ฉันถูกยิงเจอศัตรู
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
ฉันถูกยิง
กำลังยิงที่นี่ถูกโจมตีมีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
ชีวิตของจบชีวิตของพวกเขาของพวกเขา
ชุดของฉันจะระเบิดความเร็วเมื่อสไลด์ เผื่อในกรณีที่มีใครคิดว่าจะหนีพ้น
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม กำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมด กำลังพุ่งไป
พบเป้าหมายที่นี่
กำลังสแกนพื้นที่ มีคนยิงมาที่ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลัง reload กำลังวาง กำลังถูกยิงใส่กำลังยิงต่อฉันจะช่วยคุณด้วยเงื่อนไขหนึ่งข้อคุณต้องเลิกส่งเสียงร้องไม่หยุดนั่นสักฉันต้องการการรักษา พวกนั้นน็อกฉันแล้ว
พบเป้าหมาย ได้รับ damage
พบเป้าหมายที่นี่ ได้รับ damage
รอสักครู่ กำลังรักษา กำลังพุ่งไป กำลังพุ่งไป มีไฟสัญญาณเกิดใหม่มีแบบมีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมด กำลังพุ่งไป
ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของฉันโอกาสครั้งที่สองนั้นหาได้ยาก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า รอสักครู่กำลังรักษา
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมด กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไป กำลังพุ่ง
ฉันต้องการพลังชีวิต
กำลังพุ่งไป
ยังไม่ถึงเวลาของฉัน
ช่างเป็น ประสบการณ์ที่เปิดโลก
กำลังพุ่งไป
อีกหนึ่งนาทีวง safe zone ที่อยู่ใกล้จะหดลง
ศัตรูถูกจัดการแล้วกำลังพุ่งไปข้างหน้า มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้กับมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้เหลือสองทีม จะจัดการใครก่อนดีนะ กำลังถูกโจมตี ฉันบาดเจ็บหนัก
อีกสามสิบวินาทีรออยู่ใกล้ๆแล้ว
ศัตรูหายไปแล้วครึ่งถูกโจมตีโดน
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
เหลือสิบวินาทีมีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงมีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ โชคเข้าข้างเรา มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา พบศัตรู
พบเป้าหมายทดลองที่นี่
กำลังสแกนพื้นที่
รอบที่สาม เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
พบเป้าหมายทดลองที่นี่
กำลังพักรักษาตัว
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน เจอสัตว์ไปทางนี้กันเถอะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
เป้าหมายทดลองถูกน็อกแล้ว กำลังวางกับดักก๊าซ
กำลังพักรักษาตัว
ฉันยังเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสี่ มีวง safe zone อยู่ใกล้ๆเหลืออีกหนึ่งนาที
หากมีใครต้องการมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม กำลัง reload
เหลือแค่สามสิบวินาที วง safe zone จะขยับ
ฉันถูกยิง พบเป้าหมาย
กำลังยิงต่อสู้การสังหารนั่นคือสัญญาณที่บอกถึงจุดจบของทั้งทีมนั้น
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน Phase Chamber จะถูกกำจัดชั่วคราว
มี care package กำลังส่งมา
พวกเขาไม่สามารถสังหารหรือถูกสังหารได้
รางวัลใน care package นั่นอาจเป็นตัวแปรตัดสินฉันคือผู้ควบคุมความตายมันไม่ได้ควบคุมฉันมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาทางนี้
ประธานครับ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
มีเกราะลำเลเวลมี care package มี Phoenix Kit ตรงนี้
กำลัง reload กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
มีส กำลัง reload
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ มีเครื่องสร้างไอเทมตรงนี้
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
พบสัตว์ไปทางนี้กันเถอะ
กำลังโดนยิง กำลังโดนยิง
กำลัง reload
ขว้าง Arc Star ไปแล้ว
ฉันคือบลัดฮูนเดอร์กำลังสแกนพื้นที่ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ระเบิด frag grenade
กำลังโดนยิง
พบศัตรู
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังพบเป้าหมายล้อมที่นี่
กำลัง reload ฉันน็อกศัตรูแล้ว
ฉันฟื้น
กำลังถูกโจมตี เหลือศัตรูรายเดียว
ที่ส่งพลัง
ฉันจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะ
ฉันขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ